สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุลมนะ ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ คือมันต้องบอกก่อนว่าเป็นพลังงานภาพรวมเนาะ ฉะนั้นนะคะเพื่อนๆสามารถที่จะรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้เนาะ ใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวหรือพลังงานในคลิปนี้ตรงกับตัวคุณนะคะ ก็สามารถที่จะลองนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้ หัวข้อ topic ในวันนี้เนาะ ในช่วง สิบห้าถึงสามสิบ มิถุนายนนะคะ ใครเนาะที่เขาจะเรียกว่าสถานการณ์ความรักอะไรที่คุณควรต้องรู้ แล้วก็เรื่องราวอะไรนะคะที่ไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เป็นภาพรวมได้ทั้งการงานการเงินแล้วก็ความรักความสัมพันธ์นะ ถ้ามีส่วนไหนที่มนมองว่าน่าจะต้องได้รับคำแนะนำเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวมนจะเปิดให้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ ขอเริ่มต้นกันที่พลังงานตัวตนของชาวธาตุลม ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ เราเริ่มต้นกันที่พลังงานชาวธาตุลมกันก่อน Six of Coins นะคะ อัศวินถือเหรียญ The World ค่ะ The Star มันว่าช่วงเวลานี้เป็นทิศทางของการมีเป้าหมายนะคะ การตั้งพลังงานเป้าหมาย การมีการประสบความสำเร็จเนาะ การเงิน การงาน หรือว่าชีวิตต่างๆ ในแง่มุมต่างๆนะคะ น่าจะเป็นช่วงที่ชาวธาตุลมคุณวางเป้าหมาย อ่า วางแผนให้กับชีวิตของตัวเราเองเนาะ แล้วก็ตัวพลังงาน The World จริงๆ เป็นพลังงานที่ดีมากเลย มันว่าอาจจะมีการที่ใครบางคน คุณได้มีการ celebrate นะคะ กับเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น มีความทุ่มเทนะคะ แรงกายแรงใจ มีทิศทางที่เรารู้สึกว่า เป็นพลังงานที่ดีต่อใจเนาะ โอกาสในการเริ่มต้นเรื่องราวของอ่าความรักความสัมพันธ์นะคะ คือมนว่ามันมี inspiration มีแรงบันดาลใจอะไรเกิดขึ้น แล้วก็เป็นแง่มุมความรู้สึกที่เติมเต็มอะประมาณนี้นะ ทิศทางที่ขึ้นมา มนว่ามี way ของ การ success แล้วก็การสำเร็จกับ เรื่องราวพลังงานอะไรบางอย่าง อืม วางเป้าหมายให้อยู่ในจุดที่สำเร็จ success แล้วก็มีพลังงานของการที่จะได้ support นะคะ กับเรื่องบางเรื่อง support กับ ทิศทางพลังงานความรู้สึกที่จะเกิดขึ้น เอ่อ มันว่าเหมือนกับตัวคุณในตอนนี้คุณเองก็อาจจะอยาก sharing เรื่องบางเรื่องให้ใครฟังเนาะ คนที่จะต้องเข้ามาหรือว่าเป็นพลังงาน สำหรับตัวคุณน่ะคือแชร์กันได้ อ่า แชร์กันได้ support กันได้ แล้วก็ บางทีเราอาจจะไม่ได้เจอความสัมพันธ์ที่มันหวือหวานะ มันต้องบอกก่อน เพราะว่าดูจากพลังงานแล้ว ชาวธาตุลมคุณดูเป็น อะไรที่อาจจะได้ เหมือนกับมองหาความสัมพันธ์ที่มีความสม่ำเสมอ แต่ให้การ support ที่ดีทางใจทางความรู้สึก เหมือนกับตอนนี้เรามี inspiration มีไฟมากในการที่เราแบบจะก้าวไปอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่ามัน shining ในความเป็นตัวตนของตัวเอง แล้วก็ตอนนี้มนว่าถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับ influ นะคะ เกี่ยวกับงานที่เป็นเรื่องของการสื่อสารออนไลน์ หรือว่า อะไรต่างๆใน way ที่เกิดขึ้นอะเพราะว่าก็มีแนวโน้มในการที่จะมีจุดในการที่เริ่มต้น ความสัมพันธ์ เริ่มต้นทิศทางหรือว่า พลังงานไปใน way ในแบบที่เราตั้งใจเนาะ ทีนี้ประเด็นนี้จุดนี้นะคะที่ขึ้นมามันมองว่ามันเป็นจุดของ การตั้งเป้าหมาย นะคะ เป็นจุดของพลังงานการ success การ celebrate เอ่อ กับเรื่องราวบางเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วก็ อยู่ในพลังงานของการที่จะเข้ามาแล้ว support ใจ เข้ามาแล้ว support พลังงานความรู้สึกนะคะ อืม การได้แชร์ การได้แบบ support ซึ่งกันและกันน่ะเนาะ ทีนี้ทิศทางมันคือความสำเร็จนะคะ การ celebrate แล้วก็เรามองว่าทีนี้เป้าหมายที่สำคัญนะคะ ที่คุณ กำลัง plan เอาไว้อะ มันจะมีในทุกๆมิติเลย เป็นเป้าหมายในทุกๆด้าน แล้วก็ คุณว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ชาวธาตุลมคุณได้เฉลิมฉลองกับ เป้าหมายอะไรบางอย่างในชีวิตนะคะ พลังงานการ support แล้วก็พลังงานการ sharing เนาะ ใน way ต่างๆที่ขึ้นมา อืมมนคิดว่ามันมีพลังงานตรงเนี้ยมันเป็น พลังงานของการที่เราจะมีเป้าหมาย หรือมีทิศทางอะไรที่มันพร้อมสำหรับการจะเดินหน้าไปต่อ แล้วก็เราจะได้เจอกับความสัมพันธ์ที่เราสามารถเห็นถึง เป้าหมายปลายทางอะไรบางอย่างได้ด้วย มีแนวโน้มนะ อืม มนว่ามีการ support มีแนวโน้มที่ดี มีการ sharing มีพลังงานของความรู้สึกจิตใจที่มันแบบ โอ้โฮ shine มาก แล้วทั้ง The Star แล้วก็ The World ขึ้นมาควบคู่กันแบบนี้ มนว่า พลังงานตัวตนของคุณในตอนนี้มันดี มันดีต่อใจ มันอยู่ในจุดที่พร้อมสำหรับการ celebrate พร้อมสำหรับการเฉลิมฉลอง พร้อมสำหรับการที่จะพยายามเพื่อไปถึงเป้าหมายนั้นๆ ในรูปแบบที่เรา plan หรือว่าในรูปแบบที่เราตั้งใจเอาไว้นะคะ ประมาณนี้เลย ก็ใน way ของทิศทางที่ขึ้นมานะ เป็นอะไรที่ที่มนว่าเรา ก็เหมือนกับสิ่งที่เราใส่ความพยายาม หรือว่าสิ่งที่เราใส่ความตั้งใจเข้าไปก่อนหน้านี้สำหรับชาวธาตุลมอ่ะ มันมีโอกาสจะ success มันมีโอกาสจะสำเร็จนะคะ ในเวที่ขึ้นมาตรงนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ไพ่มีอะไรที่อาจจะสื่อสารนะคะ เรื่องราวอะไรที่คุณ จะได้เจอได้เจอหรือสถานการณ์อะไรที่จะเกิดขึ้น กับคุณในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้เนาะ เป็นไปได้ว่าจะมีแนวโน้มหรือว่ามีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นไหมคะ เดี๋ยวไปดูกันเนาะ ไปดูสถานการณ์ความรักที่เกิดขึ้นกับคุณกันนะคะ หรือว่าสถานการณ์ในด้านต่างๆนะ มาดูสิว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรนะคะ The High Priestess นะคะ Page of Swords Page of Cups นะคะ เด็กถือถ้วย เด็กถือดาบ ห้าถ้วย หกดาบ โห พลังงานดูมีเรื่องราว ดูมีสตอรี่นะคะ เป็นไปได้ว่าทิศทางพลังงานในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะเหมือนว่ามันจะมีการ ไปต่อ อืม มีการ move มีการไปต่อในเวที่เรารู้สึกว่า ก็อยู่ในจุดของความชัดเจนบางอย่างที่จะเกิดขึ้น ถ้าปัญหาก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่า เออ มันไม่ได้มีแนวทางออกที่ชัดเจนนะคะ หรือว่า แนวทางแก้ไข ปัญหาหรืออะไรต่างๆ มันยังดูคาราคาซังอยู่ มนว่า มันก็น่าจะได้มีทิศทางหรือทางออกในเร็วๆนี้นะคะ เป็นไปได้ว่าคุณจะได้ move on หรือก้าวข้ามผ่าน สถานการณ์ปัญหาอะไรบางอย่างไปได้ อืม กับสิ่งที่ติด อยู่แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยอยากจะ move อยากจะ move แล้วมันไม่ได้ move สักทีอะมนว่าอันนี้ move ได้ หรือจะเป็นการ clearing แบบทิ้งปัญหาไว้ข้างหลังแล้วอยากเดินต่อไปข้างหน้า จริงๆมันหมายถึงการรักษาความสัมพันธ์ด้วยนะคะสำหรับใครที่ดีลกันอยู่มนว่าถ้ามันมีเกณฑ์ในการวางกับปัญหาหรือว่าทิ้งสถานการณ์ปัญหาบางอย่าง ไว้ข้างหลังได้ก็มีแนวโน้มในการได้ต่อเนื่องไปต่อ เอ่อ ไปต่อข้างหน้าด้วยกันได้และการรักษาความสัมพันธ์ก็ได้ ทีนี้ เรามองว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณเองจะเริ่ม หันกลับมานะคะทำตามความรู้สึก ทำตาม feeling ของตัวเองละ หันกลับมาในรูปแบบของความรู้สึกที่เออเราก็อยากจะเป็นไปแบบนี้ เราก็อยากจะมี เรื่องของแรงดึงดูดหรือว่าทิศทางพลังงานแบบนี้เนาะ เป้าหมายทางโอกาสทางความรัก ทางความรู้สึกที่มันจะ ก่อเกิดขึ้นนะคะ อยากจะไปในทิศทางนี้แล้วก็ มีแนวทางในการต่อยอดอ่ายังไงบ้าง คือมันรู้สึกว่าช่วงนี้คุณอาจจะ follow ตามสัญชาตญาณตามความรู้สึก แล้วก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะ shining รู้สึกว่ามีเสน่ห์ มีความแบบ น่าค้นหานะคะ เป็นสเต็ปของการที่ น่าจะได้มีใครที่เข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วก็มันเหมือนกับเป็นพลังงานการส่องการประเมินดู แนวทางอะไรต่างๆในความสัมพันธ์นะคะ มีโอกาส ในการที่จะได้เริ่มต้นเนาะ ในเวต่างๆ เปิดใจเรียนรู้นะคะ ให้พลังงานที่ดีเกิดขึ้น อ่ามันว่ามันมีภาพรวมพลังงานของความเสียดาย อ่าหรือเรารู้สึกว่าบางอย่างที่เราไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจเนี่ยมันจะเป็นเวของการแบบ เสียดายกับเรื่องบางเรื่อง เสียดายกับ อะไรบางอย่างเรารู้สึกว่า กลัวมันจะเป็นแบบนั้น กลัวมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ มันก็เลยเหมือน การที่จะคิดหรือว่าตัดสินใจอะไรมันเหมือนเราเอาประสบการณ์ในอดีตมาด้วย อ่าทีนี้มันก็อยากให้มองถึงว่าโอเคมันเอามาเป็นบทเรียนได้ แต่ว่า มันจะมาเป็นความกังวลหรือความกดดันของคุณไป ตลอดอะมันก็คงไม่ work อืมต้องเอามาเป็นภาพ ในความรู้สึกที่ดีนะคะของของตัวเอง ต้องเปลี่ยนภาพจำแล้วก็เรารู้สึกว่าก็เอามาเป็นบทเรียนสอน สอนความรู้สึกสอนพลังงานของเราก็ได้ในช่วงเวลานี้เนาะ มันจะมีการส่องมีทิศทางของการที่ จะประเมินสิ่งต่างๆ อืม แล้วก็ ให้โอกาสในการเปิดใจ เรียนรู้กับอะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ มนว่าช่วงนี้เหมือนกับคุณคุณเองจะได้เจอกับสถานการณ์ที่เรา ก็จะได้ประเมิน อยู่ในเวของการโอเคได้ประเมินสถานการณ์นะมันจะไปแนวโน้มไหนแล้วก็ มีพลังงานของการคิดการวิเคราะห์ขึ้นมาด้วย analytical นะคะ ส่องประเมินดูตัดสินใจเคลียร์พลังงานปัญหาเดินหน้าต่อเออพลังงานภาพรวมมันประมาณนี้เสร็จแล้วเนี่ย พลังงานที่ขึ้นมาแล้วก็เรามองว่า หลังจาก step นี้แล้วมันจะมีการเปิดใจ Open Heart Page of Cups นะคะเด็กถือถ้วย พลังงานของการเปิดใจพลังงานของการ เปิดโอกาสนะคะในการที่จะมี step ในการ ก้าวไปหรือว่าเดินหน้าไปต่อนะ มนว่ามันเป็นทิศทางหรือว่าเป็นพลังงานที่ดี อืมมีการเปิดใจเปิดโอกาสในเรื่องราวของ ความรักความสัมพันธ์นะคะแล้วก็ มองว่าอยู่ในทิศทางของ ความรู้สึกที่เราจะ ต้องทำอะไรบางอย่าง อืม ทำในทิศทางบางอย่างที่ขึ้นมานะ ช่วงเวลาตรงนี้นะคะประมาณนี้เลย ในเวที่เกิดขึ้นนะ อมนมองว่ามีโอกาสของความรักความสัมพันธ์ที่จะ เข้ามา มีเวของโอกาสความรักความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาหาคุณนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่ความสัมพันธ์เนี้ยจะทำให้ตัวคุณได้เปิดใจ หรือว่าเปิดโอกาส อืม ให้กับความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยเปิดใจให้โอกาสในการเรียนรู้นะคะ learning หรือแบบเรารู้สึกว่าเอออย่างน้อยคุณก็ไม่ได้ปิดใจในช่วงนี้ถ้ามีความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าโอเคมัน มันควรค่าแก่การจะเปิดใจอีกครั้งหนึ่งเนาะ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงอีกนะคะแนวโน้มเรื่องราวที่ไพ่อยากจะสื่อสารถึงคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังมิถุนายนนี้นะจ๊ะ ขอใช้เป็นสำรับ The Guardian นะ The World นะคะโอ้โหสิบถ้วย สิบไม้เท้าแล้วก็เก้าเหรียญ พลังงานโอเคนะแค่รู้สึกว่าทำงานเยอะ <laughs> ทำงานหนักค่อนข้างแบบโอเวอร์โหลดมาก ทำงานแบบ จัดเต็มสุดๆนะคะค่อนข้าง เครียดแล้วก็กดดันในตัวเองนะ ทำงานเยอะมากแล้วก็มองว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ ตัวคุณนะคะแนวโน้มเนี่ยก็จะเริ่มหันกลับมา ให้พลังงานความสุขกับ ตัวตนของเราเองเนาะ คือเหมือนกับเราไม่ได้ ไปยึดติดอะไรกับใคร หรือเอาความสุขของเราไปตั้งไว้ที่ใครเนาะ ให้พลังงานมันอยู่ในโหมด อยู่ในโมเมนต์ที่เรารู้สึกว่า โอเค มันใช่ มันตรงใจ หรือมีทิศทางแนวทางต่างๆที่จะเกิดขึ้น คือเรามองว่าความเครียดความกดดันคุณมี แต่ว่าคุณพยายามที่จะใช้ชีวิตอย่างอิสระนะคะ เหมือนกับมีความ independent เข้าใจตัวตน เข้าใจตัวเอง อิสระในทิศทางที่เรารู้สึกว่าเรา control ได้ เราเริ่มต้นจากการมีความสุขด้วยตัวเองก่อนเนาะ คือเราไม่ได้ไปคาดหวังที่จะมีความสุขจากคนอื่นเนาะ เริ่มต้นจากตัวเองแล้วก็ให้พลังงานที่ดีกับตัวเองให้มันก่อเกิดขึ้นเนี่ยแหละ ทีนี้มันจะมีการปรับเปลี่ยน mindset แล้วก็เรารู้สึกว่าคุณจะมีพลังงานที่ freedom ขึ้น ถ้าในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ พลังงานมันดูแบบ ดูเป็นอิสระกับตัวเองมากขึ้น freedom มากขึ้น แล้วก็ให้พลังงานที่เป็นการอยากจะ success สำเร็จ เออ กับเรื่องราวต่างๆ คือเหมือนถ้าเราใส่ความพยายามเข้าไปช่วงเวลานี้มันว่ามันก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ ได้เจอโอกาสที่เราจะรู้สึกได้ว่า โอเค มันก็เป็นการ เอ่อ พยายามแล้วไม่ได้สูญเปล่า แล้วมันมีความสุขเกิดขึ้นด้วยนะคะ มองว่ามีเกณฑ์จะได้เจอความสัมพันธ์ที่ให้ความรู้สึกเหมือนมีความแบบเป็น Family เป็นครอบครัว ให้ความรู้สึกที่ผูกพัน อืม ผูกพันทางความรู้สึก ผูกพันทางความคิด แล้วก็อะไรต่างๆ มากมายเลย คุณมองว่าทิศทางตรงเนี้ยมันจะเป็นทิศทางที่คุณเองก็จะรู้สึกว่า เออ เราได้เจอกับความสัมพันธ์ที่เข้ามาแล้วเติมเต็มพลังงานทางความรู้สึกนะ ได้เจอกับความสัมพันธ์ที่เข้ามาแล้วมันตอบโจทย์พลังงานของตัวเราเนาะ ประมาณนี้ ก็คิดว่ามีแนวโน้มค่ะที่จะได้เจอกับเรื่องราวดีๆ ความสัมพันธ์ที่ให้พลังงานความรักที่เข้ามาแล้วคุณแฮปปี้มากๆ คุณมีความสุข แล้วคุณรู้สึกว่าเหมือนรู้จักกันมานานอะไรประมาณเนี้ย เออ พลังงานที่เกิดขึ้นนะ ในแง่มุมของความสัมพันธ์นะคะ ในเว ในสถานการณ์ ในทิศทางต่างๆ อ่า ช่วงเวลาต่อจากนี้มนว่ามันก็คงมีแนวทางอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น แล้วก็ มันคงได้มีแนวทางในการไปต่อ แต่ว่าอยากให้คุณ ลดพลังงานของความเครียดความกดดันในตัวเองลงบ้าง เพราะว่าเห็นว่าดูเครียดเยอะ ดูกดดันตัวเองค่อนข้างเยอะในการที่แบบ เอออยากจะให้เป้าหมายหรือว่าสิ่งต่างๆที่เราแบบ มุ่งหวังหรือตั้งใจเอาไว้มัน success สำเร็จเนาะ แต่ทีเนี้ยเรื่องของพลังงานเรื่องของจิตใจมันก็สำคัญ ถ้าพลังงานเราอยู่ในโซนพลังงานที่ เครียดกดดัน มากๆนะคะ หรือรู้สึกว่า มันไม่แฮปปี้อะมนว่า ไม่ว่าใคร หรือสิ่งดีๆ คุณก็ไม่สามารถที่จะดึงดูดเข้ามาได้ ถ้าเราอยากดึงดูดโอกาสดีๆ คนดีๆนะคะ หรือว่า พลังงานที่ใช่แบบแฮปปี้สำหรับตัวเราที่จะส่งเสริมเรา มนว่าเราก็ต้องปรับเปลี่ยนพลังงานของเราให้มันอยู่ใน โหมดพลังงานที่ แฮปปี้แล้วก็ดีต่อใจนะคะ ประมาณนี้เลย ในเวที่ขึ้นมา ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของลัคนานะคะ แล้วก็ราศีกันสิว่าจะมีลัคนาราศีอะไรบ้างเนาะ ชาวมังกร ธนูนะคะ กรกฎ ราศีกุม มาเปิดสำรับตัวแคทเมเม่นะคะ ทารอตมาดูสิว่าอยากจะให้คำแนะนำอะไร The Hangman ไม่ต้องรีบร้อนเนี่ย <laughs> อย่าให้สิ่งเร้าภายนอกมันมา รบกวนพลังงานความคิดความรู้สึกเรา มากนักเนาะ The Emperor ที่ขึ้นมาแล้วก็มีพลังงาน The Hermit มนว่ามันอยู่ในทิศทางของการ เป็นตัวเองแล้วก็เป็นการที่ ให้ความรู้สึกที่ดีอ่ะเหมือนกับว่าช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณก็ลอง คุยกับตัวเองก็ได้ความต้องการของตัวเรานะคะอาจจะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่า เอออยากจะใช้ชีวิตคนเดียวหรือว่าอยากจะมีแง่มุมความรู้สึก ประมาณไหนเนาะแล้วก็ เป็นแรงดึงดูดเป็นทิศทางของการนิ่ง การเบรกในความสัมพันธ์ยังไงบ้างเนาะประมาณนี้ในเวที่ เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานพลังใจนั่นแหละเออ ประมาณนี้ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรา ไปดูในช่วงวันที่เนาะที่อาจจะมีโอกาสที่จะมีความชัดเจนในเรื่องนี้เกิดขึ้น อาจจะอีกแปดวันสิบวันหรือว่าอุ๊ยสิบวันซ้ำนะคะหรือว่าหกวันประมาณนี้เนาะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะมันก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยเดี๋ยวเรากลับมาพบกัน เนาะ ในวัน ในคลิปถัดไปเออแต่มนว่ามนก็จะพยายามอัปโหลดคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันบ่อยขึ้นนะคะ บ๊ายบายค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ